สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกคนนะฮะวันนี้อยู่กับผมไมเคิลดีซันต้านะฮะและก็บ้านหลังใหญ่ของผมเองนะครับเนื่องจากวันนี้เมียไม่อยู่บ้านนะฮะส่วนลูกๆของผมเหรอ <laughs> เทซี่ตอนนี้ก็ปล่อยให้เป็นลั่นได้เต็มที่เลยส่วนจิมมี่เหรอตอนนี้ก็ยัดเงินไปสองร้อยให้เอาไปเล่นร้านเกมปกติแบกิวนี่จะสอนวิธีเอาตัวรอดจากป่าแต่ถ้าเป็นเคิลเคิลจะสอนวิธีเอาตัวรอดอย่างเสือเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันนะฮะว่าวิธีในการ survival ของเคิลนี้ทำกันยังไงนะฮะเอาไปแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวค่อยกลับเข้ามานะ มาแล้วตอนนี้น้ำแข็งโซดาของเราก็พร้อมแล้วนะเราแบกกันมาเต็มคันรถเลยนะไม่มีสิ่งเหล่านี้นี่เคิลอยู่ไม่ได้จริงๆนะครับเอ้าเพลงมา
รอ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 อย่างผมแล้วใครจะทนไหวเล่า
แม่เมียไม่อยู่บ้านวันเดียวนี่ไมเคิลมีความสุขจริงๆเดี๋ยวว่าเมียกลับจากอยุธยาแล้วจะพาไปเที่ยวสมุทรปราการซะหน่อยเยี่ยมฟาร์มจระเข้พอเมียเผลอก็ถีบให้จระเข้แดกสักหน่อย <laughs> ใจจริงเคิลก็อยากจะได้รถสองประตูที่มันสวยๆหน่อยนะเพราะเวลาเอารถสี่ประตูปุโรทั่งคันนี้ไปรับหมอนวดหมอนวดหนีหมดนะแต่ที่ยอมใช้มาจนทุกวันนี้ได้เพราะว่าเป็นคำสั่งเมียนะฮะเราต้องหลอกให้เมียตายใจก่อนนะในที่สุดก็ถึงวันนี้วันที่เราจะได้ไปอิสระ เพื่อนๆที่เคยล้อกันไว้นะว่าเคิลเป็นคนกลัวเมียนะเดี๋ยวรอดูภาพนี้เลยนะดูกันให้เห็นเต็มๆตาไปเลยนะคำว่ากลัวเมียไม่เคย มี อยู่ ใน หัว ของไมเคิล ดีซันต้า จำไว้เลยนะไอ้พวกพ่อบ้านกลัวเมียทั้งหลายดูดูนี่ดูไมเคิลดีซันต้าเป็นไอดอล บึ้มเป็นไงล่ะเป็นไง
Da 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 da. It's the one and only D O Double G.
คอยดูนะคอยดูวันนี้เคิลจะต้องเอา Audi R8 ไปรับหมอนวดให้ได้หนำใจเลยนะ อ่ะมาแล้วในที่สุดนะเคิลก็ถอย Audi R8 คันนี้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะระหว่าง Audi R8 ตัวเป็นๆนะกับไอ โอเบ้ โอเบ้ เก้า เอฟ นะในเกมที่มีอยู่แล้วจำลองมาจาก Audi R8 เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาเทียบกันให้ดูนะครับว่าตัวโมเดลจำลองที่อยู่ในเกมกับตัวของจริงต่างกันยังไงหน้าตามันเป็นยังไงกันบ้างมาจอดตีคู่กันก่อนเลย อ่ะนี่ให้ชมผลงานชัดๆเลยนะจอดประชันหน้ากันขนาดนี้ เท่าที่เราสังเกตดูแล้วรู้สึกว่าลายของ Audi R8 ตัวจริงนี่จะดูเข้มดู มันตัดเส้นได้แบบคมกว่าตัวปลอมนะแล้วก็ตรงด้านข้างนี้ด้านข้างนี้ของ Audi มันจะมีขีดทับสีดำแต่ว่าตัวปลอมนี้ไม่มีนะ แล้วก็ตรงส่วนของเครื่องยนต์นี่เครื่องยนต์ Audi R8 จะใช้เป็นเครื่องยนต์ วี แปด นะ วี แปด สี่จุดสอง Quattro เป็นเครื่องวางท้ายเปิดด้านหลังนะโชว์ให้เห็นมองทะลุเข้าไปจากกระจกหลังได้เลยสวยดีนะส่วนไฟท้ายนี่ก็ไม่แน่ใจว่าเอาไฟท้ายอะไรกลมๆมาใส่นะน่าจะเป็นบุกติหรือเปล่าไม่แน่ใจ ส่วนทรวดทรง body นี่ค่อนข้างจะดูใกล้เคียงกันเลยนะโดยเฉพาะด้านหน้านี่ความยาวความสั้นนี่เท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในของรถหน่อยดีกว่าโอ้โห ตรงนี้คือส่วนของ cockpit นะสวยงามมากงานเก็บเนียนมากนะโครเมียมตรงพวงมาลัยนี่เงาวับด้านหลังนี่ไม่มีอะไรที่แบบดูผิดปกติไปเลยนะรายละเอียด detail เนียนมากสวยจริงๆ เดี๋ยวดู detail อื่นๆดีกว่าฝากระโปรงอะไรอย่างงี้ อ้าว อ้าว ไม่ติด แสดงว่ารถคันนี้เขาไม่ได้ทำฝากระโปรงมาให้นะเปิดได้แต่ประตูอย่างเดียวนะครับ โอ้โห แล้วดูดิงานประตูเนียนมาก เงา detail ความลึกตื้นอะไรอย่างงี้ ห้องเครื่องนี่ วี แปด นะ วี แปด แหมนอกจากงานที่สวยเนียบอย่างนี้แล้วเขายังแถมชุดแต่งมาให้อีกด้วยนะเดี๋ยวเราจะเอารถไปแต่งให้ดูกันนะครับว่ามันสามารถแต่งอะไรได้อีกบ้างนะครับไปไปดูกัน แหม Audi คันนี้นี่ยังจัดอยู่ในรถสปอร์ตนะเห็นทรงโฉบเฉี่ยวอย่างนี้นึกว่าจะไป super car ซะแล้วนะโอ้โหสวยไม่แพ้ super car เลยทีเดียว มาดูชุดแต่งเราก็ติดเกาะเข้าไปก่อนติดเบรก อันนี้ engine เครื่องยนต์เพิ่มเข้าไปนะ เฮ้ยอันนี้เด็ดอันนี้เด็ดนี่ fender fender นะ เอ้ยนี่ไง เลือกเอาได้ว่าจะเปิดประทุนหรือว่าเราจะปิดประทุนไว้เหมือนเดิม เออแล้วก็มีแบบลายลายแต่งด้วยนะ มีเจาะฝากระโปรงมีลายด้านข้างอะไรพวกนี้เห็นไหมมันเป็นการเปลี่ยนชุดแต่งเลยนะ อืมเดี๋ยวเราจะเอาแบบเปิดประทุนแล้วกันสวยดี สี่ร้อยห้าสิบเองโอ้โหราคาประหยัดมากได้ชุดแต่งด้วยเปิดประทุนได้ด้วยโอ้โหคุ้ม เปลี่ยนป้ายทะเบียนนะไม่ต้องเปลี่ยน respray นะฮะเปลี่ยนสีรถ เอ่อสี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 เฮ้ย Audi Audi มันก็ต้องสีแบบสว่างสว่างสีขาว ใช่ใช่ Audi ต้องสีขาว นี่ไงเจอละสีขาว สวยงาม อันนี้ดีกว่า Secondary สีตรงไหนวะ อ๋อเป็นสีลายกับสีล้อแม็กนะ เออเอาสักประมาณสีแดงแล้วกันเนาะมันจะได้ตัดกับสีเบาะเพราะว่าสีเบาะเรามันก็ออกสีแดงแถมปรับไม่ได้ด้วย เออนี่เป็นขาวแดงขาวแดงดำโหสวยสวยสวย ติดสปอยเลอร์เข้าไปสักหน่อยนึง โอ้โห สปอยเลอร์สีแดงเชียว ไม่ได้ไม่ได้ เอาสีดำ เออ นี่แหละ ติดเทอร์โบด้วย จะได้แรงสะใจ ล้อแม็กไม่ต้องเนาะ window หน้าต่างนะ เป็นฟิล์มดำไปเลยดีกว่า เอ๊ะ ไม่ได้ งั้นเอาฟิล์ม ประมาณนี้แล้วกันนะ ดำไม่มากนะครับ โอเค เสร็จแล้ว Audi สีขาวแดงของเรา Audi R8 นะ มา หลังจากที่เราแต่ง Audi ของเราเสร็จแล้วนะ โอ้โห สีขาวสวยบาดใจจริงๆนะ โอ้ย แรงขึ้นเยอะเลย หลังจากใส่ชุดแต่งเข้าไป อื้อหือ ไม่คิดว่ามันแรงขนาดนี้นะ แรงจริงๆ โอ้โห พุ่งปรี๊ด พุ่งปรี๊ด ไอ้ยะ แรงกว่า super car อีกมั้งเนี่ย เมื่อกี้ลืมตั้งเกจวัดรอบนะฮะ เลยไม่รู้ว่าความเร็วมันเร็วได้ขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้ตั้งใหม่แล้วเรียบร้อย ออกตัวนะครับ ตอนนี้ วิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อย กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เมื่อกี้ อืม ไวมาก ไวมาก แต่ว่าถนนมัน ถนนมันรถเยอะ เดี๋ยวต้องออกไปลองนอกเมืองหน่อยละ นี่มันต้องลองแบบนี้ ทางตรงยาว สองร้อย สองร้อย ปาเข้าไป สาม สองร้อยสี่สิบ นะ สองร้อยสี่สิบ แล้ว อื้อหือ รถเยอะ รถเยอะ โอ้ย ชน ชน สองร้อย อยู่นะ วิ่งอยู่ สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบ กว่า แล้วก็ชนอีกแล้วนะ โอ้ รถมันเยอะจริงๆ อ่า นี่แหละครับ จังหวะนี้รถเริ่มน้อยลงแล้ว เพราะว่าเราเริ่มออกจากนอกเมืองแล้วนะ แต่ว่ารถก็ยังเยอะอยู่ดีนะ ไปที่ สองร้อยสาม สองร้อยยี่ อ่า ดูไมล์นิดนึง อื้อหือ ไมล์ก็โอเคเลยนะ ถือว่าไม่ได้ทำหลอกนะ อ่ะ เห็นชัดๆด้วยการถอดแว่นออก อืม ไมล์นี่ก็ดูเหมือนว่าจะตรงอยู่นะ ไม่ได้ทำหลอกเหมือนบาง mod นะครับ ทำเข็มไมล์ไม่ตรงนะ โห ดูภายในแล้วนี่ ถือว่ารถสวยมากเลย เอ้ย ชน วาร์ปเขาให้ เฮ้ย สองร้อยสี่สิบ สองร้อย กว่านะ ก็ได้สักประมาณ สองร้อยสี่สิบ นะ เท่าที่ลองตอนนี้ เพิ่งนึกอะไรดีๆขึ้นได้นะ ในเมื่อรถมันเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ใช้ mod ปิดมันไปเลย แค่นี้แหละ ก็ไม่มีรถมาวิ่งกวนใจแล้ว ซ่อมรถด้วย โอเค เรียบร้อย เต็มที่พร้อมแล้ว มา เดี๋ยววิ่งกันให้ดูเต็มๆตามเลยว่ามันวิ่งได้เท่าไหร่กันแน่ สองร้อย สามร้อยแล้ว สามร้อย เท่าไหร่ สามร้อย สามร้อยสี่สิบ โอ้โห สามร้อยหกสิบ แล้ว โอ้โห สามร้อยเจ็ดสิบ กว่านะ แหม ซัดได้เต็มที่ ซัดได้หนักหน่วงจริง ไปแบบปูดปาดเลย จรวดพุ่ง แหมระยะทางนี่แบบซัดได้เยอะมากจริงเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยชนเรียบร้อยเลย รถเสียศูนย์ไปแล้ว อ่ะตรงนี้ซัดได้ต่อซัดได้ต่อยาวๆเลยตรงนี้ยาวๆสามร้อยแล้วสามร้อยสี่สิบสามร้อยสี่สิบเจ็ด แรงใช้ได้เลย โอ้โอเคโอเค ผ่านนะถือว่าความแรงนี่สุดติ่งกระดิ่งแมว หลังจากที่ไปลอง test รถมาแล้วนะครับขึ้นก็รู้สึกว่า Audi R8 คันนี้นี่แรงสะใจใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามัน detail มันสวยงามมากสำหรับ mod นี้รายละเอียดเก็บดีทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเลยชุดแต่งนี่รายละเอียดสวยงามสุดๆเลยนะชอบมากเลยอันนี้ ที่สำคัญเรายังได้รับหมอนวดติดรถมาด้วยอีกคนนึงนะเขาติดใจรถของเคิลมากเลยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เคิลภาคภูมิใจมากที่สุดในรถคันนี้แล้ว แล้ววันนี้ก็ได้เวลาที่เคิลจะได้มา Survival ต่อแล้วนะ เห็นเมียบอกว่าจะกลับค่ำๆนี่แสดงว่าเคิลยังพอจะมีเวลาอยู่บ้างนะครับแต่จะพูดก็พูดไปนะถึงจะกลับเลยตอนนี้ก็แล้วไงยังไงเคิลก็เป็นคนอย่างนี้นะใครเคยกลัวเมียไม่เคยกลัวอยู่แล้วนะป่ะน้องลิลลี่จ้าเข้าบ้านพี่ดีกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไป เชี่ยเอ้ย ชัตเตอร์กดติดวิญญาณไหนบอกจะอยู่ด้วยกันตลอดไป กูไม่อยู่ไม่ต้องมาตามกูหยุดเดี๋ยวนี้หยุดไอ้ไอ้ไอ้ เอื้อ นี่มันบ้านผีสิง